ก็ถ้าพูดถึงดาวรุ่งที่น่าจับตามองนะครับ ก็คงหนีไม่พ้นเนาะถ้าคิดมาแว็บแรกก็น่าจะเป็น รามินยามาลนะครับ แล้วคนที่ 2 ก็น่าจะหนีไม่ไกลอีกคนก็คูบาซี่ อาเซนซิโออะไรพวกนี้นะครับ ส่วนฝั่งของเราเนี่ยก็มีนะครับผม นั่นก็คือจามี่กิทเทนแล้วก็ซานเชสนั่นเอง ก็คือจามี่กิทเทนเนี่ยลง25 นัด 25 ประตูนะครับ แล้วเพิ่งจะอายุ 21 เอง ถือว่าฟอร์มแบบว่า ร้อนสุดๆนะครับตอนนี้ และส่วนอินาซิโอซานเชสเนี่ยก็ลง 23 นัด 19 ประตูเลยนะครับ จึงทำให้ตอนนี้เนี่ยเรามีดาวรุ่งที่น่าจับตามอง 2 คนนะครับ ก็คือกิทเทนแล้วก็ซานเชส ส่วนโดบิกเนี่ย 28 ละแก่ละไม่น่าเกี่ยวกับดาวรุ่งแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น 2 คนที่น่าจับตามองที่ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมแล้วก็ระยะยาวนี่ถือว่าน่าจะไว้ใจได้เลยนะครับก็นี้เรา มีเจอกันทางด้านอินเตอร์นะครับผมเป็นบอลถ้วยโคปาอิตาเลียนะครับ ดู squad เขาหน่อยสิอุ้ยแบดลี่ของลิเวอร์พูลมาอยู่อินเตอร์ว่ะ มีใครอยู่วะ มีเตลมี่เหรอมาใหม่ใช่เอ้ยเตลมี่อยู่อินเตอร์อยู่แล้วเปล่าวะ ก็ตามนี้ครับ แผนมากับ 5-3-2 แล้ว 5 นัดหลังสุด โอเค มีแพ้ มีเสมอ มา อยากได้บอลถ้วยสักถ้วยหนึ่งแชมป์แรก ประเดิมประเดิม ไปลุยดีกว่าครับ เจอกับอินเตอร์ เกมแล้วนะครับ ทางฝั่ง อินเตอร์เขี่ยเริ่มก่อนมาชุดฟ้าขาว เอิบ คือหลังครับ เอาคาราเบียวเอิบ เอิบ เอิบเอา แล้วกด power shot ทำไมเป็นอย่างเงี้ย โอ้โห ไหลมาตรงกลางนะครับ มาติเนสโล่งๆเลย แล้วกด power shot ใส่ด้วยนะ ยิงเข้าไปลูกนี้หลวงพี่เดไปไม่ถึงครับ เอาไหลมาคาราเบีย คาราเบียโอเค คาราเบียเหลี่ยมดีกว่าครับ คาราเบีย ลากขึ้นมาเองครับ ให้ซานเชสมา รอคาราเบียก่อน แล้วไหลให้โดบิกอย่างนี้งามๆ1-1หรือเปล่า โอ้โห หลุดกรอบออกไป เอาแล้วตรงกลางชิบหายแล้ว แล้วเอา แล้วหลุดมาอย่างนี้ โอเค เอ้ย เอ้ย เอดิก้าแล้วลงอู้ จะโดนอยู่แล้วไอ้เหี้ยเล่นกันอย่างนี้ ซานเชส ฝากตูรามก่อน ซานเชสวิ่งหน่อย เบียดได้ไหมโอ้โห เบียดดีสู้ดิมาโกไม่ได้ เอาแต่ยังไปเอาคืนมาได้ มาซานเชส อินาซิโอ ซานเชส ยังไง คืน โซเล่กดเลยลูกนี้แล้ว อู้ super save ครับผม ลอตาโรมาติเนสดึงก่อน รอบาริล่าครับ แล้วไหลหลุดมาคาริกู เอาตรงกลางยิงลูกนี้อู้หลุดกรอบออกไปเอง โอ้ย แล้วทด1 นาทีหมดหรือเปล่า ก็หมดเรื่องเรียบร้อยครับผม กับครึ่งแรกทางฝั่งอินเตอร์มิลานขึ้นนำไปก่อน1-0นะ วันนี้ทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ โรม่า ให้โดบิกมาครับ โดบิกพิงอยู่ ให้ตุราม แล้วโดบิกมาลงโอ้โหยิงไม่ทันเอาเราอย่างงี้เอา 1-1 ครับผม โอ้โหจะเคลียร์แต่ว่าไปติดหน้าแข้งของโดบิก โอ้โหลูกนี้โชคช่วยจริงๆครับ ทางด้านโดบิกของเรา โชคช่วยจัดๆเลยนะในวันนี้ตุรามจะยกให้โดบิกนะครับแล้วเนี่ย อ๋อบัตโตนี่มาเตะอัดไอ้เหี้ยเข้าประตูเฉย เอาแล้วลากมาเองครับหลุดมาหมดเอาหลุดมาหมดเอายืนมองกันทำไมอะ โดบิเดโอ้ยืนมองอะไรกันวะ เฮ้ย ยืนมองเขา เล่นบอลเป็นอันนี้เลยเหรอแฟนบอลข้างสนามเลย 2-1ครับผม อินเตอร์ขึ้นนำเราแล้ว มาโกเจอคาราเบียตัดเอาแล้วยังไม่ออกด้วยนะ ยกมาให้โซเล่ครับ พักก่อนซานเชสไหลให้ตุลามโดบิกลงมาแล้ว 2-2 เราอีกทีนึงงูไม่ได้เอาไหลเข้าอีกเปล่าเอา เกือบไหลเข้าอีกแล้ว แล้วโอ้โหชิงกัน 1-2 ดิมาโกมาแล้วอย่าให้มันคอนะตัวนี้คอโคตรดีแล้วคอติดคาราเบียครับผมแต่ว่าบอล2ยังอยู่ที่อินเตอร์เอาแล้ว เราตาโลมาเดสโอเคหลงพี่เด แล้วพี่จ้าบขยับ2คนนะครับส่งทางด้านเมอร์ลี่ลงมาแทนโดบิกแล้วก็มาชินี่แทนคาร์ลูครับผมนี่โดบิกหายหน้าหายตาไปหมดเลยนะครับวันนี้ คอนเนอร์ครับเวเลล่าคอสไป ได้ไหมเอาแล้วติดมือลงพี่เดยังได้อยู่ไอซานเชสมาล่างครับเอาได้สวนกลับ ซานเชส ให้คาเดีโอกูมาจังหวะนี้คาเดีโอกูมาคนเดียว มันเปล่าเปลี่ยวหัวใจแล้วยิงเลยลูกนี้แล้ว 2-2 ครับผมมา คาเดีโอกู ตีเสมอจนได้ครับผมช่วงท้ายของครึ่งหลังเลยนะ โอ้ย ปกตินี่มันยิงไม่เข้านะ คาเดีโอกูถนัดขวานะผมเพิ่งรู้ และแต่เราเล่นแบ็กซ้ายอ่ะผมนึกว่าเขาถนัดซ้ายไงแต่จริงๆเขาเล่นแบ็กขวานะครับ โอ้โหหลุดมาโอ้หลุดมาอย่างนี้ โอ้ปล่อยจอยเลยครับ 3-2 โอ้ ฟาเตซี่ครับผมยิงเข้าไป อะไรวะ แล้วก็หมดลงเรียบร้อยครับผมเราเปิดบ้านแพ้ทางด้านอินเตอร์3-2นะผมว่าละช็อตสุดท้ายเมื่อกี้แม่งเอ้ยผมปล่อยจอยเลยอะไอ้เหี้ยยิงยังไงมันก็ยิงเข้าอ่ะ ก็ทำดีที่สุดแล้วครับโรม่า ก็นี้เปิดบ้านแพ้ไป 3-2 จะตีก็ตีเสมอได้แล้วแต่ไปจะไปโดนเขาคืนอีกลูกหนึ่งเหลือจะเชื่อนะครับก็ โคปาอิตาเลียนะครับเราตกรอบ8ทีม แพ้ให้กับทางด้านอินเตอร์มิลาน3-2นะครับแล้วก็มีใครเข้ารอบอีกเนี่ย AC น่าจะไปเจออินเตอร์นะก็ตามนี้ครับผมทางฝั่ง โคปาอิตาเลียโอ้ยถ้วยแรกไม่ได้แล้วครับตกไปแล้ว1ถ้วยนะตอนนี้พี่จ๊าบก็มาแล้วครับวันนี้เป็นเกมในลีกนั่นเองมาที่สนามอะไรเนี่ยคาเซซิโอของทางฝั่งอาตาลันตานะครับผม อตาลันตากับโรม่าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นดาร์บี้กันหรือเปล่านะ จำไม่ได้ว่ะก็วันนี้เดือดๆนะครับคู่ที่2คู่แรกก็เดือดไปแล้วโอ้โดน พูดแล้วก็เซ็งนะ อินเตอร์เจอกันอีกรอบนึง วันนี้ line up ตัวจริงของโรม่านะครับผม หลวงพี่เดนะเป็นผู้รักษาประตูก็ไม่ได้มีเปลี่ยนใครลงนะครับ วันนี้เหมือนแมตช์ที่แล้วเลยเอ้ยปีเปลี่ยนดิเปลี่ยนเมริลี่ลงแทนโดบิกนะครับ วันนี้เกมเริ่มนะครับทางฝั่งอตาลันตาเขียเริ่มก่อนนะครับผมมาชุดน้ำเงินฟ้านะวันนี้แทงลงล่างๆครับ เราดูว่าเจอคาเดียวกูตันไว้ได้ แก้ใหม่ครับ กิตันเต้ ออกไปที่เมริลี่ครับผม กิเทนวิ่งเลยกิเทนจามีกิเทนไป กิเทนมีความไวมีอะไรมีหมด เอิบล็อกให้เมริลี่มายิงลูกนี้แล้ว super save โอ้ยน่าเสียดายครับ corner ทางฝั่งโรม่าเรียกโซเล่มาเฮ้ยไม่ใช่ดิคาราเบีย เมริลี่ขออยู่แล้วมีช่องขอกดเลยลูกนี้เอาแล้ว 1-0ผมอุ้ย ผมว่าไม่ใช่แค่ซานเชสแล้วนะที่น่าจับตามอง เมริลี่อีกคนนะผม อุ้ยยิงอย่างคม นอกกรอบด้วยครับ วันนี้คาราเบียฝากเมริลี่นะผมมีช่องดีนะคิดตันเต้หลบทัน ไม่งั้นเอ้ยติดบล็อกกันเองอีกกลางเอ๊บ เอาแล้วโดนพลิกหนีมาชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วแล้วยกมาไม่มีใครถึงเลยแต่ว่าหลุดกรอบออกไป ให้ตูรามรอให้โซเล่ครับ เมริลี่วิ่งแล้วให้เมริลี่มาครับ ฝากจามิกิเทน จามิกิเทนมีช่องขอกดเองเลยลูกนี้อู้ super save เสียดายเลย corner ทางฝั่งโรม่าครับผม ให้คาราเบลมาแต่ว่าหลอก เอ้ยไม่ถึงแล้วตกที่เมริลี่อีกแล้ว ให้โซเล่มาครับแล้วมุมนี้เขาปั่นนุ้ยเซฟอีกแล้ว โกเมส corner ครับผมยังไงลูกนี้คอร์สไปติดครับในส่วนกลับ ออกด้านบนครับคาราเบีย ฝากคารูลูก่อน ให้เคเฟนทูราม พิงแล้วตบเอาชิบหายแล้วตูรามให้ไม่ดีเท่าไหร่ มาแล้ว แล้วยิงลูกนี้โอเคหลุดกรอบไปเองครับ ทูรามเคเฟนทูรามครับ ฝากโซเล่ก่อนโซเล่หมุน ให้ซานเชสด้านบน ตรงกลางครับกิเทนเอาโล่งอย่างนี้จามิกิเทนรอเมอริลี่ก่อนแล้วยิงลูกนี้อู้เซฟ แม่โดนเบียดไว้ก่อนครับให้ตูรามมาตูรามหมุนครับให้โซเล่เมอริลี่ ให้โซเล่มาซานเชสวิ่งมาแล้ว 2-0 หรือเปล่า 2-0 ผู้สวัสดิ์ครับผม โรม่าขึ้นนำไปแล้ว2-0นะผมจากซานเชส อินนาซิโอซานเชสดาวรุ่งน่าจับตามองในลีกอิตาลีนะ เตะทิ้งไปเลย แล้วยังไงโอเคแล้วก็หมดลงเรียบร้อยครับผมกับครึ่งแรก ทางฝั่งโรม่าขึ้นนำอตาลันตาไปก่อน2-0นะ จะเรียกเบอร์กาโมมันก็ไม่ชินปากเนาะเรียกอตาลันตานี่แหละน่าจะชินที่สุดนะครับ แล้วผมเปลี่ยนคู่เซนเตอร์2คนนะครับส่งทางด้านมาชินี่มาแทนคารูแล้วก็อานแทนเอนิก้าครับผม มาดินี่ยกมาคาราเบีย ได้ไหมไม่ได้ครับแฮนด์บอลก่อนแล้วยังไงตรงนี้ยกมาโอเคเคลียร์ไปก่อนโอเคแล้วถึงโซเล่ครับได้สวนกลับ กีเทนวิ่งหน่อยกีเทนจามีกีเทนไปใช้ความเร็ว ดาวซันโวของลีกใช้ความเร็วแล้วเอียงเอียงโอ้ยไม่ได้ยิง แล้วโอเคอ่านทางดีครับพาราเบียได้สวนกลับมา กีเทนวิ่งเลยมาแก้ตัวหน่อยกีเทนจามีกีเทน อึ๊บ เอียงเอียงลูกนี้ 3-0 ครับผม โอ้โห 3-0 พูลสวัสดิ์หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ กีเทนยิงเพิ่มให้ตัวเองหน่อยเว้ย เกมที่แล้วเงียบๆนะกีเทนแต่เกมนี้ยิงแล้วครับ ผมว่าโดบิกนี่ จะเสียตัวจริงให้มาริลี่นะ แล้วยังไงแล้วก็หมดลงเรียบร้อยครับผมกับเกมนี้ทางฝั่งโรม่ามาเยือนอตาลันตาเอาชนะไปได้3-0นะวันนี้ โอ้สุดยอดจริงๆผมว่าโดบิกเนี่ยเตรียมตัวเสียเก้าอี้ให้เอ้ยเสียเก้าอี้อะไรล่ะเสียตัวจริงให้เมอริลี่นะครับผม เล่นดีนะครับเมอริลี่ กีเทนวันนี้ก็ยิง1ลูกครับผมซานเชส1ลูกเมอริลี่1ลูกนั่นเอง3ลูกพอดี ก็มาดู ความพึงพอใจของบอร์ดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่อย่างมั้งเนี่ยเหลือ จบในโซนที่ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็เป็น long term อะระยะยาวก็2 season นะครับ อะไรเนี่ย get average อายุ team up ไม่รู้อะงง ก็มีแค่นี้นะแล้วก็ยูโรป้าเข้ารอบ final นะครับผมตอนนี้เราอยู่รอบ16ทีมนะ แล้วก็เนี่ยมันมีอันเนี้ย ยากมากครับสำหรับผมเนี่ย get 7 clean sheet เนี่ยสำหรับผมแม่งยากมาก เล่นเอาต้องเอา clean sheet ในบ้านเลยนะซึ่งเมื่อกี้เราไปเยือนไม่ได้นะครับเราต้องเอาในบ้าน เมื่อกี้มันเป็นแมตช์เยือนเนาะ โอ้ก็ยากนะครับ7 clean sheet เนี่ย ก็แมตช์สุดท้ายวันนี้เจอทเวนเต้นะครับผมในศึกยูโรป้าไปลุยกันเลยดีกว่า อย่ารีรอช้าครับ ไปครับวันนี้มีคนได้ออกจากสโมสรนะแต่ว่าออกไปแล้วได้กลับมาอยู่ทางฝั่ง ยุนยาน มุนหรือยานวะเนี่ย ไปยืมตัวนะครับผมก็ปล่อยทางด้านจุนไปยืมตัวกับทางด้านเชฟฟิลด์1ปีนะครับผม12เดือน ส่วนค่าเหนื่อยเราจ่ายให้เองทั้งหมดเลยนะ เพื่อให้ดาวรุ่งเราได้เติบโตแล้วก็กลับมารับใช้ทีมต่อก่อนมานะครับวันนี้โรม่า มาเยือนทางด้านทเวนเต้นะครับผมสนามอะไรเนี่ยเรสไวสเตเดียม เป็นศึกยูโรป้านะเหมือนเราเข้ารอบคัดเลือกปะ16ทีม ก็ วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะผมทเวนเต้ น่าจะไม่น่ากลัวมั้ง แล้ว line up 10ตัวจริงของโรม่านะผมวันนี้ผมส่งเมริลี่ตรงเป็นตัวจริงเหมือนเดิมนะ แล้วตรงกลางตัวรับเนี่ยเป็นโรแมนนะครับผมคู่ตุราม พาคิตันเต้กันก่อนครับวันนี้ ก็ตามนี้นะ เกมเริ่มนะครับทางฝั่งทเวนเต้เจ้าบ้านเขียวเริ่มก่อนมาในชุดสีแดงนะโอ้แดงจี๊ดซะด้วยเราออกด้านล่างมาครับไม่ล้ำด้วยคาเดียวกูคาเดียวกูแล้วไหลมายิงลูกนี้ลงพี่เดยิงแรงสัตว์แล้วออกหลังโอเคออกหลังไปครับมาแล้วชิบหายแล้วเอ้ยอย่าถอยกันอย่างนั้นสิแล้วยิงลูกนี้ลงพี่เด คาราเบียโอเคเข้ามือหลวงพี่เดครับ เอา หลวงพี่เดแจกแต้มไอ้เหี้ย หลวงพี่เด ผมล็อกที่คาร์ดิโอกูนะหลวงพี่เดล็อกให้ใครอะเมื่อกี้ โอ้โหโดนเลยครับ เหวออยู่เมื่อกี้มาริลี่ทำไงดีมาริลี่ฝากโซเล่ก่อน ให้กีเทนครับ ไหลให้ซานเชสยิงเลยลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบออกไปเอง ซานเชสยิงไกลไม่ค่อยดีว่ะคาราเบียโมงได้ครับบอลอยู่ที่ซานเชส อินาซิโอซานเชสให้โซเล่มา โซเล่รอก่อนโซเล่รอก่อนมาริลี่ขออยู่มาริลี่ให้โซเล่มาแล้ว 1-1 หรือเปล่า 1-1 ครับผมโอ้โหโซเล่สอดขึ้นมาอย่างสวย สุดจริงๆลูกนี้ มาว่ะขอบ้างนะ เอาคืนแล้วครับเอาคืนไวนะทางฝั่งโรม่า แล้วมาเอิบตรงกลาง แล้วยิงลูกนี้ ฮะ เว้ยวันนี้หลวงพี่เดย์เป็นอะไรเนี่ย เว้ยหลวงพี่เป็นอะไรวันนี้ นัดที่แล้วเซฟอย่างดีนะครับ นัดนี้ยืนมองอย่างเดียวเลยนึกว่าโอนาน่าแล้วลูกนี้เขายิงแบบไกลมากนะครับ บอลย้อยเข้าหลวงพี่เดย์ไปไม่ถึงจริงๆสามประสานเราทำงานไม่ได้ครับแล้วก็หมดลงเรียบร้อยกับครึ่งแรก ทเวนเต้ขึ้นนำเราไปก่อน2-1นะ โอ้ แต่ว่าโมเมนตัมเมื่อกี้เริ่มมาแล้วนะ ตอนใกล้ทดเวลาครึ่งหลังก็ต้องเอาหน่อยนะครับ กิเทนครับ จะมีกิเทน จะมีกิเทนจะมีกิเทนใช้ความไว ฝากโซเล่ก่อน ตุรามตรงกลางแล้วมีช่องเอียงเอียงลูกนี้อุ้ยซานเชสได้ไหมซานเชสยังเก็บได้อยู่ครับซานเชสหมุนสับ ให้ตุราม ให้จามิกิเทนเมอริลี่พลิกยิงลูกนี้โอ้ติดบล็อกออกหลังไป แล้วผมขยับหนึ่งคนนะครับส่งทางด้านโดบิกลงมาแทนลุยกี้เมอริลี่อุ้ยชื่ออะไรกิกี้ลิลี่เนี่ย corner อีกครั้งครับผม ของทางด้าน โรมาคอสไปแถว2โรแมนงงนี่เอาย้อนสอนไป2-2มาดิ ใช่โรแมนปะ เอ้ยโรแมน ตัวสูงนะครับได้เปรียบแล้วยกออกมาตรงกลางคาเดียวกูได้ครับบอลอยู่ที่จามิกิเทน จามิกิเทนดึงหลอกทีนึง รอคาเดียวกูมาโดบิก โดบิกให้ซานเชสมาซานเชสซานเชส ยิงเลยลูกนี้โอ้โหน่าจะตบตรงกลางว่ะจังหวะเงียบไปเมื่อกี้คือเมมนะครับ คอร์เนอร์ทางฝั่งทเวนเต้ครับถ้าเขาคอเราทำอะไรเราไม่ได้เราจะได้สวน คาราเบียเอาแล้ว เอาตกที่คาเดกูอย่างนี้ยิงกันหน่อยซานเชสวิ่งด้านล่างแล้วให้ซานเชสมาครับโดบิกโดนตันอยู่ แต่ว่าวิ่งแล้วมาหลุดมาอย่างนี้โอ้โหเล่นกันอย่างดีโดบิกยิงลูกนี้ 3-2 ครับผม โอ้เก็บบอลไม่ต้องเก็บหรอกทวงแม่งเลย ไปดีใจนิดนึง โอ้โดบิกได้ยิงแล้วนะครับ ไข่ปัส มายกมาตรงกลางโอเคพักได้ครับเคเฟตตูราม แล้ววิ่งแล้วกิเทน ภาพเห็นไกลๆวิชาดีจัดกิเทนเอาบอลลงสวยมาก ข้างในมี แต่ว่าให้โดบิกมาลูกนี้ 4-2 โอ้โห connection แล้วใครจะไหวนะเนี่ย 4-2 เนี่ยโอ้ยิงตุนอย่างนี้นัดหน้าสบายนะครับเล่นในบ้านแล้วด้วย ได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านนะครับ ลูกนี้ตุรามยกมาให้ไกลๆนะกิเทนตบให้โดบิก ไม่ล้ำเลยนะครับ อู้ชิบหายแล้วจะแดงนะ ชิบหายแล้วซานเชสชิบหายแล้วแดงอีเหี้ยนัดหน้า โอ้เหี้ยไปเข้าจังหวะพลาดเมื่อกี้มันไม่มีอะไรแล้วนะ เชี่ยผมกะจะเอา บอลคืนมาไงแต่ว่าไปเปิดปุ่มใส่เขานะครับโอ้ซานเชสชิบหายแล้ว ทด3 ทีโอเคแล้วก็หมดลงเรียบร้อยครับผมทางฝั่งโรม่าเอาชนะทเวนเต้ไปได้4-2นะ แล้วนัดหน้าซานเชสเราเนี่ยก็ น่าจะไม่ได้ลงนะครับโดนใบแดงไปนัดนี้ โอ้เสียดายเลย ไม่เป็นไรครับ ก็น่าจะถึงโอกาสของนักเตะคนอื่นนะ โอ้แล้วอัปเดตตารางคะแนน เราไม่สะดุดเขาก็ไม่สะดุดนะทางด้านอินเตอร์เนี่ย 6-6 เท่ากันนะครับตอนนี้แต่ว่าเรายิงไปแล้วเกือบ100 ลูกนะขาดอีกแค่ลูกเดียวเราครบ100 ลูกนะครับ ลูกได้เสียเราห่างกับเขาประมาณ 17-18 ลูกนะ ตอนนี้ก็ AC ก็ไล่ขึ้นมานะครับ57 เท่ากับทางด้านยูเว่ โอ้ยมันเลขคู่อะไรครับเนี่ย นะอิตาลีเลขคู่เหรอก็ต้องลุ้นครับ27 นัดเข้าไปแล้วตอนนี้ ส่วนทางด้านยูโรป้านะครับผมรอบ 16 ทีมก็มีอะไรอะซาลาเวียชนะ ทางด้าน PSV ไป 1-0 นะแมตช์แรกทางด้านเลกแรกแล้วก็เลกแรกเราชนะทางฝั่งทเวนเต้ 4-2 นะครับผมแล้วขอมาดูทางด้านยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนนะครับอุ้ย แมนซิตี้นำมาดริดไป 3-2 นะเลกแรก อุ้ยแมนยูเจอไฟนูด ก็ชนะ 2-0 นะครับ เอาหน่อยเว้ยแมนยู ไปฝั่งฝันสักทีนะแมนยูนะก็ตามนี้ครับผมของ UCL นะ ทีมอังกฤษเราเข้าไปกี่ทีมเนี่ย1 2 3 4 ทีมโอเค มาเยอะอยู่นะครับปีนี้ก็ผมมาดูตารางปฏิทินนะครับเดี๋ยวแมตช์หน้าเรามีเจอกันทางด้านอูดิเนเซ่นะเป็นแมตช์เยือนของเราแล้วก็เล่นในบ้านกับทเวนเต้ในยูโรป้านะตอนนี้เราก็นำเขา 4-2 ในเลกแรกนะครับผมเลก 2 ก็น่าจะไม่มีอะไรนะ ทางฝั่งทเวนเต้แล้วก็แมตช์3เราเล่นในบ้านเจอทางด้านสเปเซียครับผม เดือนนี้แมตช์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ โรม่า ก็น่าจะชิวๆนะไม่มีอะไรผิดพลาดได้ก็น่าจะเก็บ3แต้มแล้วก็ เข้ารอบยูโรป้าได้ชิวๆ ก็ตามนี้ครับผมส่วนใน part นี้ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะใกล้เปิดเรียนแล้วผมอ่ะก็ พยายามจะลงให้บ่อยขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่ part หน้านะบ๊ายบายตามเชียร์โรม่ากันด้วย